สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาสอนอาวิธีการค้นหาเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ หรือว่าในกรณีที่ เราคือไม่สามารถใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราลองเช็คตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาที่โปรแกรม POSPOS บน Windows ก่อนนะครับ ก็คือ แล้วจากนั้นก็ ใส่รหัสล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น user ทดลองนะครับ ครับเมื่อเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็ ให้มาที่มุมเมนูซ้ายบนครับ เมนูตั้งค่าครับ จากนั้นมาที่สแกนบาร์โค้ดครับ ครับ ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าสแกนบาร์โค้ดเพื่อเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้มีการเชื่อมต่อเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ ก็ให้ทำการ ต่อ ยู เอส บี ของเครื่องสแกนบาร์โค้ดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาที่หน้านี้หน้าจอนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ กดที่ตรงนี้นะครับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ให้เอาเครื่องสแกนบาร์โค้ดเนี่ยยิงไปที่อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นบาร์โค้ดนะครับ แบบนี้นะครับ พอเมื่อเราสแกนเสร็จแล้วเนี่ยมาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับถ้าเกิดมีกรณีที่ว่า นี่คือวิธีตั้งค่าสแกนบาร์โค้ดเบื้องต้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีกรณีที่ว่า เราสแกนบาร์โค้ดไม่ติดนะครับ ก็ให้ลองมารีเซ็ตตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็มาสแกนใหม่ อะไรก็ได้นะครับ รอบหนึ่ง นะครับ ก็จะเห็นว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการค้นหาบาร์โค้ดแล้วก็รีเซ็ตการตั้งค่าบาร์โค้ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ ในคลิปวิดีโอนี้วิธีการตั้งค่า บาร์โค้ดก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ